เออ
มึงเอาให้ให้
เดี๋ยวเร็วเอามาใส่
สั่งคนเด้
ขั้นตอนการทำก็คือต้องเอาพริกแกงมาใส่ นี่พริกแกง ใส่
ให้ถ่ายค่ะว่าแม่ค้าจะทำอะไรค่ะ
ก็คือยังอันเขียง
โอ้ย
เรา น้ำมันมันหน่อยโพด
ไปเอาอัน เหยือกน้ำมาให้แนะ
ไม่ค่าใส่อีก
เร็ว
เอายังนะ
ไปเหยือกน้ำ
นี่วะ
แม่น้ำมันมันหน่อยน้ำมันมันเบิร์ดมีแต่แนวเบิร์ด
เทน้ำใส่วะ
นิดเดียว พอ พอละ งานลูกค้าบ่มีแนวกินจ้า
อันนี้เมนูก็คือผัดไก่ใส่ ใส่
ผัดพริกแกงไก่ค่ะ คุณปอ
ทำไมไม่ปรุงกระทะทำไมไม่ปรุงใส่อย่างนั้น
ห่วยแล้วแต่สันอยากกินนะร้านฉันเลย
สุดท้ายสุดมัน
ร้านเฮาตัวเฮาอยากเฮ็ดจังใดก็ได้ตัว
นะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ร้านกูแหม่ กูอยากเฮ็ดจังใดก็ได้แหม่ เห็นที่บอกคลิปเขาพาเว้าหั่น
คุณภาพ
ร้านกูแหม่ กูอยากเปิดมือใดกูก็เปิดกูอยากปิดมือใดกูก็ปิดแหม่
เออแมน ใส่หลายผงชูรสนะ
นี่มึงมึงอยากมามือย่านไหนมึงยังมา
เร็วเร็ว
เร็วไปใส่เดี๋ยวนี้นะ มาเสร็จแล้วเนาะมันร่อย
โอ้ขนาด
ขั้นตอนนี้เราก็จะคั่วไก่ให้มันสุกก่อนนะคะผัดใส่กับเครื่องแกงค่ะ
เออพี่น้องลาบก้อยปล่อยเก่งที่เรา
ไม่ป้อยจ้ะแม่
ให้เก่ง
ไม่ได้บ่ป้อยจ้า
ก็ห่อนใช่ปะ วายุห่อน
ไปเก็บโต๊ะทั้งหน้าบ้านคุณนายแน่เป็นอย่าง
เดี๋ยวทาทายคลิปจอมันแล้วเนี่ย
<laughs> กินยิ้มแล้วคือโมโหจะเก็บ
ร้านนั้นมันคนเก็บไม่ใส่ลูกค้าเก็บจังไหน
ต้อยกันตัว ป้านเอาคุณนะใส่ไปเอาน้ำแข็งมาอันน้ำมาใส่อันนี้ให้มันเอาน้ำแข็งน้ำเย็นย่างดีผู้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
กันที่ต้มน้ำเย็นเนี่ยนั่นแหละ
แอดมินอย่างคือเป็นยังซี่
ใส่ได้ที่กันหมด พอดีสุกกันละลาย
โอ้ยใส่น้ำแข็งมาอย่างดีเดียวเลยแต่มันสลาดค่ะเบิ่งเขาใส่ให้มันเอาน้ำมาให้เฮาใส่อันนี้แก่ กินเซยกู
โอ้ยมาพี่น้องมาอุดหนุนเพิ่นเนี่ย กำลังเฮ็ดจะเฝ้ามาตอนนี้
จะบอกได้ว่าไรสด
ไว้อะไร
ไปตัดกรุณาไปตัดต่อออกเนี่ยเด้อจ้ะ
ไอ้ ให้มันสวยๆใส่ฮิตเตอร์
ก่อนสิลงกูฟ้องมึงเด้
ใส่ไปเนี่ย
มันสุกหรือยัง
ใกล้แล้ว
เดี๋ยวสุกก็ได้ดอกจะใส่น้ำนี่
ฟ้าหมอ
ง่ายๆบ่มีอย่างหลาย
ฟ้าหมอปิดไหม
ง่ายๆบ่มีอย่างหลาย หลายอยู่ ข้างหน้าจนทอดข้างหลังคือ
เอามายังเหยียบวะเนี่ย
เราเราทำข้าวราดแกงเราต้องใส่น้ำเยอะค่ะเราจะทำเหมือนผัดไม่ได้ค่ะ
ฟ้าหมอมาปิด
มันผัดอยู่นะคะแต่ว่ามันเป็นข้าวราดแกงค่ะ
ถั่วมันจะได้สุก
เราต้องใส่น้ำเยอะค่ะ เอาน้ำให้ใส่ข่อยละหลายแน่สุดละสิเฮ็ดเป็นผัดสิเฮ็ดเป็นจังได๋
เอาฟ้าหมอปิดไหม
บ่
เอาถั่วก็มาสุกตัว
ก็คนอยู่นี่ดิ ไก่หลายก็ทั่วเนาะ
วอลเลย์บอลฮาลุยลาออกจากทหารแล้วบ่
แมน
บ่ ไก่หลายก็ทั่วเนาะ
แมน
มึงได้
ว่ามาอุดหนุนในเพื่อนนั่งมาซื้อมันสุกแล้วปะนี่
โอ้คักขนาด
สุกแล้วปะ
สุกแล้วพร้อมทานมาเลย
เยี่ยม
มาเด้อคิวสุดท้ายแล้วได้นี่คิวสุดท้ายอีกแล้วมื้อเช้าก็ว่าคิวสุดท้าย
ยังไม่ได้ขายมันซื้อมาแล้ว
คิวสุดท้ายอีกแล้ว
เขาลาออกกันแล้วเหลือแต่เรานี่แหละ น้ำซุปเราคือแซ่บแต่ว่าเราใส่ผงชูรสหลายบ่วะ
โอ้ยใส่ยังก็ใส่แล้วเนาะ เส้นน้อยเส้นหลายเส้นหลายไปจนสลา
สุกแล้วคือสุกแล้ว ขายจังไร โอเคพี่น้องอย่าลืมมาอุดหนุนเพิ่นเพิ่นจะตักใส่ถาด
เศร้าเนี่ยนะสิซิมนี่
เอาซิมทำไม
บอย